สวัสดีครับ วันนี้
ครับสวัสดีครับ
เรามาเล่น Buddyfight นะของ Overseer ไม่รู้จะเล่นอะไร เลยหยิบ Battle Build มาเล่น อ๋อ
ลองดูก่อนว่า Battle Build ยังสู้ไหวอยู่หรือเปล่า
ได้ได้
ทากุจู
ใช่กดทอยเต่าให้หน่อย
เอาเลยหนึ่งสองสามสี่
ไม่ กดเองไปแล้ว
ห้าหก
กดอีกกดอีกกดอีก
ทำไมมันได้หนึ่งวะทำไม
กดอีก
เสมอกันนะได้ผมกดเอง
กดที เออ
เฮ้อผมได้เริ่ม
ผมก็ยังเป็นเลขหนึ่ง
ผมได้เริ่มก่อน
ได้เริ่มเลย
คุณมีอะไรกับเลขหนึ่งหรือเปล่าครับ
ผมก็ ไม่มี
Number one.
number one ว่ะ
number one ว่ะ
ก็ turn draw ครับ
เชีย
ฮึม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  charge and draw ครับ
ได้
เอ้ยเยอะไป กากิดก่อนแล้วกัน
มาแล้ว
drop zone ลบหนึ่งเลือด
ได้
จากนั้น คอกาก้าดูที่ drop zone ผมมีอะไรบ้าง
อืม
ไม่ก็ว่าสุดยอดไปเลย อ่าแล้วใบที่ผมต้องการก็อยู่ตรงนั้น
ไปหมดแล้วของคงของใช้
ดีจริง ใช่ attack เลย
เข้าเลย
สองเค
นึกว่าเขามีใบจัวไม่มี
ไม่ใช่ใบจัวใบฮิวเลือด
เอ้ยออกมาได้
มันกลายเป็นชาร์จสองก่อนจากนั้นถ้าเข้าจาก จี อี โอ ชาร์จอีกหนึ่ง
เป็นชาร์จสาม
ฮิวหนึ่งจั่วหนึ่ง ผ่านแล้ว
จัว อืม ชาร์จเอนโด โอ้เซโต
เอาแล้ว Battle Build จะกระทืบผมแล้วทุกคน
เซโต ไลโต วันเกจิ บาดี้คอลิ
อันนี้จะเล่นยาวๆหรือว่าคลิปเดียว เกมเดียวหมด
สองแมตช์ก็ได้อันนี้ก็
เพราะผมกำลังคิดอยู่
แซกไลท์แซกไลท์จั่วสอง
อ่ากำลังคิดอยู่ว่าไม่น่ารอดเทอนี้
เทคทาโกคิจิเปิดสามไซส์สามกับเวท อืมโอเค
ไซส์สามกเวทเด็กเขามีแต่ไซส์สามกเวทจริงๆนะครับ
ใช่ก็ไซส์สองคนนี้ หมด เซต เซต
เซตเยอะไปแล้ว
แล้วก็
เซตอีกแล้วโอ้ my god
ไม่ได้เซตไม่ได้เปิดเปิด
อ๋อตกใจนึกว่าเซตอีกแล้ว
เปิดหยิบ ใส่เลือด แล้วก็เสิร์ช รวยรวย ปราสาททอง
โอ้ย บัดดี้นี่มี set limit ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
มันเซตไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่
ไม่นะ
เซตกี่ใบก็ได้ ตราบใดที่การยังไม่บอกให้เซตได้การ์ดละใบ ชุบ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  แล้วก็ ขอดูหลุมแรก ผมขอเลือก Hyper Energy Man
หืม
ชาร์จสี่
ชาร์จสี่ขัดเวทครับขัดเวท
ไม่นะ
ไม่มี
แล้วก็ผมเลือก แต่ยิงไม่ได้ ไม่ได้
ใช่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 ยิงไม่ได้ไม่ถูกไปเหรอนะ
มีการ์ด นี่กัน สังเกต แล้วก็ลงมา ได้คิวสอง แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอก battle ตีละ พลัง defense หกพัน
อือผมไม่มี defense ครับ
นี่ผมขอเลยกลาง
จีคิ
สอง
เข้า เฮ้ยชุบ อืม
แล้วก็ double attack
เข้า
สาม
มี Impact ไหม
ไม่มีแต่มีอย่างนี้จะดึงเกต
อืม
เทคของไอ้นี้ เปิดปึ๊บ แปลงร่าง
ถ้าคุณมีตีอีกสามเราก็จบกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หิวห้าเลยนะ
ใช่มาลงมาได้ฮิวสองถ้ามามาจากอะไรได้บวกอีกสามฮิวห้า
โอ้
แล้วก็
ตาย
เอาคิดเอือ
คุณเห็นอะไรไหมคุณรู้ไหมอะไรที่ผมบอกว่าเยอะเกินไปแล้ว
อ่า
คุณเห็นใบนี้ไหม
โอเค คุณเลือกเลยว่าคุณจะก่อนหรือหลัง
ผมขอเริ่มก่อน
ได้ เอาไปเลย
ไม่ก็ จูขึ้นมายังเป็นหน้าเดิมผมเลยเชื่อจริงๆ
คุณต้องปรับสับเด็กดีๆนะครับ เด็กที่ไม่ได้เล่นนานนานมาก
มันก็จะติดๆแล้วนะ
เด็กทาโกคิจิคุง
ดูรวมแล้วยังสู้ได้อยู่ไหมครับ
เล่นได้อยู่เพราะว่ามันเด็กวิ่งวิ่งตรง
อ๋อ
มันใส่ข้างหน้าอย่างเดียว
พูดถึงของใหม่นะครับ
พูดถึงของใหม่ ที่จะมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็จะเป็นกาก้าเมจิกดราก้อนคาตานะ
แล้วก็คาตานะ
ใช่สามทีดีไหม ซึ่งไม่เป็นไร
คุณคิดว่า จากประสบการณ์โหดไหมครับ
กลางๆไม่ถึงกับดีมาก
กลางๆเดี๋ยวนะผมเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
ช่างมัน
จบไปแล้วขออภัย
เหมือนเราคุยกันเพลินไปหน่อย
ใช่ ผมขอ เซตหมดเลย
เฮ้ย
สองเกต
ไม่อย่างชอบเลย ให้ตายเถอะ
สองเกตแล้วแปลงร่างอยู่สอง แค่นั้นอ่ะ
เฮ้ย
สามตี
ไม่ตีเหรอ
ผมมีแค่นี้
เหลือเจ็ดผ่านนะ
จบวะ
เทิร์นเดอะรอ
อะไรวะเนี่ย
อย่าไปคุณเลย
ทำไมว่าถึงเซตการ์ดเลย
ผมยังถามตัวเองอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับการ์ดกันนะ
เนี่ยเทแรกบัดดี้ไฟเล่นง่าย
เดอะรอ
ลงเซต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 แล้ว
ง่ายครับง่ายมากเลยครับไปครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ควรลงตัวแรก
ง่ายเลยครับ
ฮิวสองครับแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเยอะเลยครับ
แย่จังไม่ได้จั่ว
น้ำตาจะไหล ไปการแคปชัดจั่ว
ได้
แล้วก็บัดดี้คอหนึ่งอยู่หนึ่ง ผมไม่ได้จัวคุณ
ผมก็ไม่มีแล้วเหมือนผมแบหมดมือไปแล้ว
อ่าตูดเท่าไหร่ครับดิฟเฟนเท่าไหร่
หกหก
หกพัน อืม แท็ก
จ้ะ
ลิงทีน
เหลือเก้า
ผ่าน
อ่าเทคอันนี้ทิ้งสามใบนำเวทมนต์
เออ
Battle Building หนึ่งใบได้
อืม
ไหน Battle Building
ไหนไหนเวทมนต์
ไม่มีอันนี้เสร็จแล้ว
เย่
อันนี้ต่อ สามใบ ได้แล้ว ปราสาททอง
อืม
แล้วก็อันนี้อีกใบ ปึ๊บ ได้ไปเสร็จ ปึ๊บ
อันนี้โดนยิงได้ไหม
โดนยิงได้บ้านโดนยิงได้
โอเคโอเค
แล้วก็
มันไปบ้านคุณกลับมาอีกแล้ว
อันนี้ไม่ไม่หมายถึงว่าเทคไม่เข้าเทิร์นใช่แล้วก็อืม
อ๋อใช้เทคเฉยๆโอเคโอเค
แล้วก็อันนี้จะเป็น gauge heal สี่ได้ผมเลือกจ่ายหนึ่ง gauge และ heal สี่ life ครับ
โอ้ my god
เป็นสิบสามแล้วก็อันนี้ขึ้นมือผมแล้วก็เคาน์เตอร์ผมจั่วการ์ด ทำไมมันมีแต่การ์ดพวกนี้เต็มมือเลยวะเนี่ย ชาร์จ
คุณมามีแบบผมไหมล่ะ
ไม่เศร้านะชาร์จเจอ ชาร์จสี่
ปกติกาก้านี่มันต้องเริ่มต้นด้วยร่างแรกไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ทำไมเป็นร่างนี้ล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็เสร็จเสร็จอีกแล้วบ้านผมเยอะจริงๆเลย pattern ผมจะจู่โจม แล้ว
The move
จะมู่ใช่ไหม ตีเจ็ดพัน
เอ้ยกาแค่ตาย
แล้วก็ใช้เทค เทค ของอันนี้
อืม
เข้าสู่สนามยิง
หืม
ใช่
ยิงได้ด้วยเหรอ
ใช่ยิง
โอ้นารูโฮโด อ่ะปล่อยก่อนเออ
แล้วบอกว่าถ้าเข้ามาจาก ride จะได้ยิงอีกที
ยิงมันทำ
ใช่
ผมเคาน์เตอร์ทันไหม
ก็เลือกนี่ได้ได้
เคาน์เตอร์ครับยัดโซ
แล้วมันบอกว่าอะไรนะ
มันบอกว่าตัวที่อ่าดากอตเลือกดาอ่าเคาน์เตอร์นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ของดากอตหนึ่งใบบนสนาม
อืม
ดากอตที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul จะได้รับ power บวก สามพัน และได้รับ penetrate แล้วก็ถ้าหากว่า life ผมเหลือหกหรือต่ำกว่ามันจะได้หนึ่งคิ
โอเค
อันนี้ผมเอามากันตายก่อน
โอเคยิงเปียก
เออ
ดิฟเท่าไหร่หมื่น
ใช่แล้วตุดหมื่นตี counter attack
หมื่น ด้วย
มี double ไม่ใช่เหรอ
จบเทิร์น จบมันตีเจ็ดพัน
อ๋อ
จบเทิร์น
จบเถอะนะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอะไรกันครับนี่ turn draw
ผมจบเทิร์นแล้ว
ฮึม charge and draw โอ้ย ไม่นะเศร้าจริงๆเลย ขอด้วย เรียบร้อยจบกันคลิปนี้
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรเล่นต่อไป
อ่า attack
อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ทำไมมันตีแค่นี้โอเค สามเจ็ดอันนี้ก่อนมสามก่อน
โอเค
สองสาม
โอ้ยน้ำตาจะไหล
เทอมสุดท้ายแล้วนั่นมสาม
เอ้ย final turn
ใช่ ไม่นะเวท แบทเทิลบิว แล้วก็อีกที
อืม มือมันก็จะอาการหนักๆหน่อยนะ
ไม่มีแล้วแล้วก็ ใช้เทคอันนี้มันบอกว่าเมื่อเริ่มเทิร์นตื้อจ่ายหนึ่งเลือดทำลายการ์ดที่เลือกทำลาย
เออทำลายแล้วด้วย
ใช่ อันนี้ขึ้นมือ
เวลาไม่มีกิจก็ไม่มีเลยเวลากิจขึ้นขึ้นเยอะเกินอะไรกันแน่
เข้าเทิร์นจั่ว แล้วก็ charge and draw แล้วก็เซตโต
อืม
battle
อืม
สองกลาง ต้องการ แล้วก็ปึ๊บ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  ชึบเจ็ด
เฮ้ย มี double ด้วยเหรอ
แล้วก็ ไม่ไม่มีมันบอกว่าลงมาชาร์จสองแล้วก็ขุดเวทไป
มีเพนเทจเหรอ
ห้ามยกเลิก
ขออ่านขออ่าน
ได้ได้เชิญเชิญ
โอ้ my god
ขุดเวทไปหนึ่งที่เป็น Battle Build
ยิงที่สีเลยเหรอ
ไป ใช่แล้วก็ตีแล้ว
เดี๋ยวเคาน์เตอร์หยุดนอนไป
ก่อนตีใช่ไหมโอเคได้ได้
ใช่
แป๊บนึงนะก่อนตีนอนเหรอ
ไม่ ใช่
คิดก่อน
หยุดตีได้แล้ว
มันไม่มีคนนั้นนะ ไม่เป็นไรหนึ่งเกต
ขอตัวใหม่
ไม่เป็นไร ผมมีอีกใบ
หยุดเถอะนะโอ้ย
ยาสอง เวทใบหนึ่ง
อืม อย่าให้ผมรอดไปได้นะ
เวทประสาททอง สี่ เค
เออ
โอเคแล้วก็
ผ่านยัง
ผ่านก็ได้ผ่านก็ได้
ไม่อยู่แล้วโลกนี้
โอ้บีลอส นูงี้ตีเลยดีกว่า
เขาหนีความเป็นจริงเหรอ
ได้คนนี้ครับ
หนีไปไม่รู้จะรอดเปล่าไม่รู้เลย
โจชัดจั่วสองวันนิตี้
โอ้ยสาธุ
สองวันนี้ตีผมสู้ไง
จั่ว ชาร์จ จั่ว
เด็กผมจะเอา
เอ
โอ้ เอ่อแจกไม่โดนยิงแจกแจกไม่โดนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออเออไม่เป็นไร
ไม่ดี
แจกใครไม่โดนยิง
แจก Battle Building ทั้งบอร์ดไม่โดน
แต่มัน มันบึ้มทั้งบอร์ดไหมเหรอ
ก็ไม่โดนบึ้ม
ไม่โดนแม่งเลย
เคลือบเคลือบ
น่าเศร้าจริง
ใจเย็นมันไม่ง่ายขนาดนั้นคุณ
ผมไม่อยากอยู่แล้วโลกนี้ อืมเอาไปก่อน
ใบเทคยิง
อืม
ผู้ใด
ใบมัน สักอันนึงก็ยังดี
ใบนี้ ใบนี้ใช่ไหม
มันไม่มีผลหรอกเอาจริงๆ
ไม่มีอ่ะตู้มไม่
เออ
ไม่มีเขา
เพราะมันก็ยังอยู่
เปล่าเทคมอนมอนมันแจก
อ้าว
โดนยิง มอน
ดีแล้วยิงยิงมันยิงมัน
โอ้โหถ้าคุณยิงอันนี้นี่คุณจะรู้สึกเสียใจทีหลังอย่างแน่นอน
ทำไม
เพราะมันกลับมาได้ไงล่ะ
อ้าวไม่ต่างกันนะ แท็ก
แอทแท็ก
เอากลับมาไหม
ยังขอขอดูก่อนทำอะไรมาเข้ามาเข้ามา
นี่ไงบิดกลางเลย
ใจเย็น เคาน์เตอร์หนึ่ง โดด มาตี
อืม
อ่าขึ้นเทคทำลายการ์ดแทรกก่อนแล้วก็ลงมายิง
อืม อือ
ยิง
โอ้ย
แล้วก็ตีอยู่
มีความเป็นจริงคุณหนีไม่รอดสินะเนี่ย
ตีเข้าหน้าอยู่
ตีเข้าหน้าอยู่โล่
เออผ่าน
โล่ตี ชาร์จไปจั่วมี Battle Build สามใบ
อ่า น้องๆครับสำหรับใครที่ดูอยู่ครับดราก้อนไม่เหมาะกับการใส่
เอ้ยคอนเทนจัว แล้วก็ไม่ชาร์จเอนดอร์แล้วก็เซต เซตเทคเทคเขาเล่น
ตีสองก็ตายแล้วมั้ง
Battle
เออ
สีเขียว
เออตาย
อ่าโอเค
ดู
เด็กเด็กมันก็ยังพอเล่นได้อยู่สำหรับฮีโร่โอเคขอบคุณมากครับ
แต่สำหรับของใหม่ครับ ไม่ไหว